ช่นเรื่องกัญชาเหมือนกัน
โอ้กัญชงกัญชาเนี่ยนะครับเขาบอกแล้วว่า
โอ้โหพอเปิดเสรีเนี่ย หลายคนก็บอกว่าโอ้โห
ครับ
ปัญหาก็ตามมาเหมือนกันนะ
อ่าที่ออกมานี่นะฮะภาครัฐเองเจตนารมณ์ของพรบฉบับนี้แค่สามอย่างเพื่อเศรษฐกิจเพื่อทางการแพทย์โดยการแนะนำของแพทย์ดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเพื่ออุตสาหกรรมเท่านั้นเองไม่ใช่เพื่อบันเทิงสันทนาการไม่ใช่เพื่อมาเสพกันถือบ้องกัญชาเสพกันไปทั่วประเทศไม่ใช่อย่างนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ใช่นะคะ
เจตนาไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะ
นี่บางที่บางแห่งสมาคมนักธุรกิจต่างๆตามถนนดังๆต่างๆในประเทศไทยเตรียมแล้วจะจัดแบบประเภทแบบเสพบันเทิงเริงรมกันเลย
ถ้า อืม ค่ะ โอ้โฮ ไม่ได้นะ
มันใช่ไหมมันใช่ไหมคุณผู้ชมอย่างนั้นนี่ไม่ใช่เป็นเจตนาของกฎหมายไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่ เอออันนี้ อันนี้พูด อันนี้พูดเสียงดังเนี่ย ใช้ศาสตร์จีนอยู่นะ
พูดเสียงดัง <laughs> เอาต้องว่ากันอย่างนี้เจตนารมณ์กฎหมายไม่ได้เอามาเพื่อบันเทิงเริงรมแบบนั้นไม่ใช่มามอมเมากันแบบนั้น
ใช้ ใช้ศาสตร์จีนอยู่ ใช่ คือคือเราต้องย้ำกันด้วยนะคะ
ครับเอาว่ายังไงกัญชงกัญชา
ค่ะ ทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกค่ะ ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านออกมาย้ำเตือนค่ะว่าคนไทยนะคะ ห้ามนำเกา นำ ห้ามนำเข้ากัญชงกัญชา หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของพืชชนิดดังกล่าวนี้ไปยังต่างประเทศ
ครับ
ยืนยันว่ารัฐบาลนั้นปลดล็อกกัญชงกัญชาจริง เพื่อประโยชน์ทางด้านการแพทย์ ทางด้านเศรษฐกิจ มีผลบังคับใช้เฉพาะในไทยเท่านั้น
ครับถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่ายาที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยรวมไปถึงส่วนต่างๆของกัญชากัญชงในการครอบครอง ใครจะเดินทางไปต่างประเทศ ท่านต้องตรวจสอบกฎหมายของประเทศนั้นๆให้ดีนะคะ ท่านเดินทางไปประเทศไหนท่านก็ดูให้ดีว่าเขาอนุญาตให้นำเข้าไหม มีข้อกำหนดอะไรบ้าง ข้อห้ามละเอียดละเอียดเนี่ยสามารถพกพาไปได้หรือไม่ เพราะว่ามันมีโทษค่ะ มีโทษ
ครับ
คือสูงสุดเนี่ยถึงขั้นประหารชีวิตเหมือนกันนะมาดูที่อินโดนีเซีย
ใช่ครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าท่านพกไปเนี่ยปรับเลยนะ ปรับขั้นต่ำเนี่ย หนึ่งพัน
ครับ
ล้านรูเปีย มีโทษจำคุกอีก
อืม
ห้า ปี
ครับ
จนถึงตลอดชีวิต หรือโทษสูงสุดเนี่ยประหารชีวิตเลยค่ะ ส่วนที่ญี่ปุ่นนะคะ โทษจำคุกเนี่ยไม่เกิน
ครับ
เจ็ด ปี กรณีนำเข้าแล้วก็ส่งออกนะ แล้วก็โทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี แล้วก็ปรับอีกไม่เกิน สาม ล้านเยน กรณีจำหน่าย ส่วนเวียดนามมีโทษปรับเนี่ย ห้า ล้านถึง ห้าร้อย ล้านเวียดเวียดนามดงนะคะ โทษ
เงินเงินดองเงินดองใช่ครับ
เงินดองนะคะ คือ คือมีโทษจำคุกตลอดชีวิตเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็โทษสูงสุดเนี่ยประหารชีวิต ส่วนเนปาลเนี่ยจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง เดือนถึง สิบ ปี โทษปรับอีก
ครับ
สองพัน ถึง เก้าแสน รูปี เกาหลีใต้ค่ะ มีโทษจำคุก
ครับ
ห้า ปีขึ้นไปหรือตลอดชีวิต อันนี้กรณีที่เราลักลอบนำเข้า
ครับ
ส่วนโทษจำคุกอย่างน้อย หนึ่ง ปี กรณีการปลูกแล้วก็จำหน่าย โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี หรือ การถูกเนรเทศเนี่ยห้ามเข้าเกาหลีใต้อีกนะคะ นี่คือกรณีครอบครองหรือว่าเสพเท่านั้น ส่วนที่สิงคโปร์ค่ะ โทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือทั้งจำทั้งปรับกรณีที่ครอบครองหรือว่าเสพ ส่วนโทษประหารชีวิตกรณีลักลอบเข้า เข้าไปแล้วก็นำส่งออกนะคะ มีโทษจำคุก
ครับ
ห้าถึงสิบสี่ ปี หรือว่าปรับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ
นอกจากนี้ยังมีประเทศอื่นอีกนะจอร์แดนอิรักปาเลสไตน์โทษอย่างรุนแรงตามกฎหมายท้องถิ่นเลยนะกรณีครอบครองหรือเสพบรูไนโทษจำคุกอย่างต่ำยี่สิบปีสูงสุดสามสิบปีแล้วก็โบยสิบห้าครั้งเลยนะ
ค่ะ อ่า โอ้โห ค่ะ อืม โอ้ยยังมีโบยอีกเหรอ
อ่าในนี่นี่คือตามกฎหมายแบบมุสลิมของเขาไง
อืม ของของค่ะค่ะ
หรือโทษประหารชีวิตเลยทีเดียวหากลักลอบนำเข้า
อืม
กัมพูชานี่ใกล้บ้านเรานี่มีโทษปรับหนึ่งร้อยล้านเรียวโทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตออสเตรเลียโทษจำคุกและปรับกรณีนำเข้ากัญชาบุคคลทั่วไปสามารถนำเข้ากัญชงได้เฉพาะบางรายการเท่านั้นนะครับที่ออสเตรเลีย
ค่ะ อืม
เซเนกัลโกตดิวัวบูกินาฟาโซกินีกินีบิซาวมาลีแกมเบียนี่ประเทศแถบแอฟริกาเซราลีโอนโตโกกาบองกาบูเวดีไลบีเรียไนเจอร์นี่โทษตามกฎหมายประเทศนั้นๆทำทั้งจำคุกและปรับนี่เป็นการบอกว่าหมายความว่า
ค่ะ อืม
ประเทศต่างๆทั่วโลกส่วนใหญ่เลย
ค่ะ
ยังไม่มีการปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติด
เปิดเสรี อืม ค่ะ